พาเด็กมาดูนก นกไหมครับ
ไม่นกค่ะ
ไม่ไม่ใช่เห็นนกหรือเปล่า
ฮะ อ๋อเห็นนกค่ะ เรามาดูทางม้าลายกันเถอะค่ะ นี่ทางม้าลาย
กุ๊ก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 ้
โอ ย
แล้วมัน
ม้ามาร้องไงนะ ม้ามาร้องไงนะ โอ้ยเก่งมาก ใกล้ไปไหมเนี่ย ใกล้ไปไหม
หัวมันล้านด้วยอ่ะ
ใช่นกหัวล้านด้วยอ่ะ
นกไม่ใช่คนนะ
เฮ้ย
ลูกมาลาย
นี่ลูกม้าทองละยิก นกกระจอกเทศร้องยังไงนะ
กุรุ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 ใช่เหรอ
อ้าวพี่มิก
ไม่ใช่นั่นอูฐ
พี่มิก ดูอะไรอ่ะ พี่มิกดูอะไรอ่ะ
มันจะตด
หุยหุยปากปาก
ปักหลุด
หุย ทำไมมาทำคออย่างนั้นน่ะ มันทำคอยังไงนะ โอ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือน ลงไปจากรถเดี๋ยวนี้นะ ไปอยู่กับเพื่อนเลย
โอ้
อะไรนะ
ฮิปโป
อ๋อ ไหนไม่เห็นมีเลย
โบ
เอ้ย อะไรนะ
ฮิปโป
อ๋อ หมีอะไรเห็นพี่มิก
หมีควาย
โอ้
มันจะมีตัววีตรงนี้ครับ
ใส่เสื้อเชิ้ตด้วย
ใช่ดูเอาขาไก่ นอนสบายเลย
ชิลเกิน หลับแล้ว หลับแล้ว โบกมือไว้บายเพื่อนหน่อย ฮาย
ทำไมหน้าเป็นไงนะคะ
มารีน ปิด